สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมานะคะ มีเรื่องเม้าท์มอยหลายเรื่องเลยค่ะ มีอะไรครูชุ โอ้ยวันนี้มีเรื่องเม้าท์มอยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝนนี่ตกนะคะ ทั่วกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้พายุเข้านะคะ พายุเข้าฝนกระหน่ำทุกจังหวัดนะคะ เมื่อคืนนี้เมื่อคืนละ <coughs> นะคะ เมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ สุรินทร์โอ้โห โชคดีโชคดีค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ น้องก็ไปทำการแสดงที่นั่นนะคะ เมื่อวานน้องไปถึงใช่ไหมคะพ่อโจก็เป็นห่วงอีลาของเรานะคะ เรียกมามาลูกมาลูกสาวมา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 ทำอะไรอ๋อมาให้น้องจับช้าง แล้วก็จะให้น้องเนี่ยลอดเขาะท้องช้างนะคะ แล้วก็อีลาของเราก็กลัวนะกลัวก็กลัว อยากจับก็อยากจับนะคะ แล้วพ่อโจบอกจับได้ลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ น้องก็ไปจับนะคะ ไปจับงวงไปจับตรงนั้นไปจับตรงนี้โอ้ยน่ารักนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แล้วเมื่อคืนนี้นะคะ น้องก็ไปทำการแสดงที่สุรินทร์นะคะ ในขณะนั้นนะคะโอ้โหน้องมาอย่างกับพญาหงส์เลยค่ะ นางพญาหงส์ทำไมกูชุ น้องสวยมากค่ะ ใส่ชุดสีขาว สีขาวทั้งชุดเลยค่ะ รองเท้าก็สีขาว สวย น่ารัก ออกมากันนะคะ โชว์เลยค่ะ โอ้โหนะคะ ขนาดก่อนจะโชว์ใช่ไหมคะ ไปขอพรนะคะ จากพ่อโจนะคะ พ่อลูกแย่กันนะคะ <laughs> พ่อลูกแย่กัน แล้วก็บอกว่าไปก็บอกว่าอุ้ยพ่อทำไมอย่างงุ้นทำไมอย่างนี้นะคะ อะไรอุงอิงอุงอิงว่าพ่ออะไรว่าพ่ออ้วน <laughs> แย่พ่อค่ะน่ารักค่ะคู่พ่อลูกคู่นี้ก็น่ารักน่ารักนะคะแย่กันนะคะ น้องก็ไปขึ้นเวทีค่ะ พอไปขึ้นเวทีใช่ไหมคะอุ้ยผู้คนมากมายเลยค่ะเมื่อคืนนี้อะยะอะยะผู้คนเต็มเลยค่ะโอ้โหไม่รู้มาจากไหนกันนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ คนมากมายผู้คนมากมายเมื่อคืนนี้นะคะ ให้การต้อนรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมคะ น้องก็โอ้โหมานะลุกหืมไม่ว่าจะเพลงอะไรนะคะ เอิญฮักนางเอกน้อยสร้างผสมน้องฮักวันทูที่โอ้ยเยอะแยะผู้บ่าวคนแรกนะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วน้องก็ได้พวงมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่พลังเงียบเต็มเลยค่ะ10กว่าพวงได้ค่ะโอ้โหนะคะ พวงมาลัยนะคะ จาก FC พลังเงียบมอบให้นะคะ เมื่อคืนนี้น้องก็ไปทำการแสดงใช่ไหมคะ ที่สุรินทร์และคืนนี้ล่ะอ๋อคืนนี้นะคะ น้องไปทำการแสดงที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คืนนี้นะคะ คืนนี้เจอกันที่บุรีรัมย์นะคะ เนี่ยครูชุก็มีเรื่องเม้ามอยหลายประเด็นเลยค่ะ เมื่อวันนี้นะคะ น้องกลับไปพักที่บ้านใช่ไหมคะ น้องก็บอกว่า โอ้ยมาอยู่บ้านมีความสุข เห็นบ้านหมายถึงว่าน้องก็ปลื้มใจนะคะ ตอนนี้นะคะผลงานของอีหลานะอยากให้พ่อแม่สบายนะคะ บ้านก็ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่สมบูรณ์กำลังทำเฟอร์นิเจอร์ ตอนนี้กำลังนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรครูชุอ๋อเขาเรียกว่าล้อมรั้วค่ะพระเอกก็เลยชมนะคะพระเอกก็เลยชมว่าอุ้ยนะช่างนะคะ ตอนนี้ช่างบ้านที่ศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังทำรั้วบ้านให้นะคะ ฝนก็ตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้นะคะ แต่ก็ไปด้วยดีนะคะ <laughs> น้องก็น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักไปหมดนะ อยู่บ้านก็มีความสุขนะคะปลื้มใจนะคะ ก็ขึ้นไปดูบ้านไปดูอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ช่างทำเฟอร์นิเจอร์นะคะกำลังติดตู้ติดเตียงค่ะ ก็คือบ้านมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ยังไม่เต็มร้อยค่ะกำลังนำเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน และตอนนี้ช่างก็กำลังมาล้อมรั้วบ้านนะคะเนี่ยคือความเคลื่อนไหวนะคะของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะคะ ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ ขนาดเมื่อวานนี้นะคะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ แห่งวัดก็ยังเรียกน้องนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปกราบนมัสการนะคะ หลวงพ่อหลวงลุงหลวงตานะคะอู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ได้ไปกราบไหว้ขอพรนะจากพระเมื่อคืนนี้นะคะ และที่ตอนที่น้องขึ้นเวทีนะคะ ก็มีการจับฉลากจับรางวัลให้กับแขกหรือผู้ที่มาร่วมงานนะคะ คือจับหางบัตรนะคะ ที่เข้าชมนะคะ ก็มีทั้งทองมีทั้งงัวนะคะ มีทั้งรถไฟฟ้านะคะ ก็โชคดีไปตามๆกันหลายๆท่านเลยนะคะ อุ๋งอิ๋งเป็นคนจับรางวัลให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงัว ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ อุ๋งอิ๋งก็จับขึ้นมาให้นะคะนำรางวัลให้กับผู้โชคดีเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะหลายๆอย่างเลยนะคะ โชคดีนะคะที่เมื่อคืนนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ฝนไม่ตกนะคะ และคืนนี้ล่ะคะ คืนนี้ก็ไปบุรีรัมย์ก็ขออย่าให้ฝนตกเลยนะคะ ขอให้แสดงกันไปด้วยดีเลยนะคะ ขนาดเมื่อคืนนี้นะคะ น้องยังเล่นเต้ยลาเลยนะคะครูชูเห็นแล้วครูชูยังค้ำเลยนะคะ หลายๆครั้งเลยค่ะที่น้องเล่นนะคะ ดูแล้วก็ยิ้มยิ้มไปกับน้องด้วยนะคะ เวลาน้องเล่นก็น่ารักน่ารักดีนะคะ ขนาดวันนั้นเล่นเรื่องสังทองใช่ไหมคะ โอ้โหเขาเรียกว่าแม่ปิยพรเนี่ยค่ะ เสียงนะคะ สุดเลยนะคะ เสียงสุดๆเลยค่ะ แล้วน้องอ่ะน้องก็ร้องเพลงนะคะโอ้โหกบเสียงดนตรีหมดเลยนะคะ ตอนเต้ยลานะคะ น้องก็เล่นดีนะคะ เล่นรับกับพ่อการชัยนะคะ เล่นดีมากๆเลยนะคะ และน้องก็ร้องเพลงเต้ยลานะคะโอ้ยเพราะเพราะนะคะ เสียงดนตรีนะคะไม่ต้องพูดถึงน้องกบหมดเลยค่ะ เพราะมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วก็แบบโอ้ครูชุก็อดขำไม่ได้ตอนน้องเล่นนะคะ ก็คือครูก็ชุก็ดูด้วยนะคะน่ารักน่ารักค่ะเวลาน้องเล่นเต้ยลานะคะครูชุก็นำความเคลื่อนไหวเม้ามอยต่างๆมาให้ฟังนะคะความเคลื่อนไหวของน้องว่าอุ๋งอิ๋งทำอะไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะปิดฤดูกาลก็คือเดือนหน้านะคะประมาณวันที่ 29 มิถุนายนนี้ก็ปิดวงนะคะพักวงนะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นก็คงจะไปซ้อมและคงเล่นภาพยนตร์กันละค่ะช่วงปิดวงนะคะครูชูก็นำความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้ฟังและให้ชมกันนะคะว่าแต่ละคืนละคืนนะคะไปทำการแสดงที่ไหนกันบ้างนะคะช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับพายุฝนเข้านะคะก็บางพื้นที่ก็จะเจอฝนนะคะเจอฝนไม่ว่านะคะบางแห่งก็เล่นได้บางที่ก็เล่นไม่ได้ฝนก็ตกนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าลมมรสุมเข้านะคะแทบทุกจังหวัดเลยนะคะเหมือนกันหมดเลยนะคะวันนี้ก็ที่สมุทรปราการกับที่กรุงเทพน้ำก็ท่วมเลยนะคะโอ้โห สุดยอดเลยนะคะตอนนี้ทางภาคอีสานก็เบาลงแต่มาหนักที่กรุงเทพและก็สมุทรปราการนะคะน้ำท่วมเลยนะคะเนี่ยครูชูก็ ต้องรีบไปนะคะรีบไปไหนรีบไปจองหน้าเวทีนะคะที่บุรีรัมย์นะคะที่บุรีรัมย์ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนฝนอย่าตกนะคะจะรีบไปดูอีหลาอุ๋งอิ๋งของเรานะคะเมื่อคืนนี้ผู้คนอะยะผู้คนมากมายผู้คนเต็มไปหมดเลยนะคะคืนนี้ขออย่าให้ฝนตกเลยนะคะขอเป็นกำลังแรงใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะรีบไปแล้วค่ะรีบไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะสวัสดีค่ะ